พรุนป่าเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูกันนี่ แต่มันสูง อับรุษนี่ซูเมียนะอันตรเวกนะ นี่นี่นี่นิมนี่นิมอีมิดนะรุ่นตา อันตัว ดูข้าวโพด อู้ จะสะเทือนหน่อยนะยายยังไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง ข้าวโพดที่เขาไว้ทำอาหารสัตว์ ทำอาหารสัตว์ทำแป้ง ทำน้ำมัน เนาะเนี่ย ใช้ข้าวโพดตัวนี้แข็งมากเลยเพื่อนๆนะ ตรงนี้คาโลน่านะคะนี่ เออนี่ ฝนตกตกขึ้นใหม่เพียบเลยนี่ คาโลน่า ดอกสีเหลืองๆนะ เนี่ยที่ยายปลูกที่ หน้าหนาวที่ยายเก็บกิน ที่บ้านยายยังไม่ได้ ยังไม่ได้ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะโรยโรยนะ ยังไม่ได้หวาน เห็นไหมนี่มันทั้งนั้นเลยนี่ ที่หน้าหนาวยายชอบไปเก็บกินอ่ะนะนี่มันร่วงเห็นไหมนี่ต้นมันต้นเก่ามันที่ดอกสีเหลืองๆอ่ะ ดูดิ มันร่วงขึ้นเต็มเลยนี่ เห็นไหมเดี๋ยวเขาก็พรวนดินเนี่ยเขายังไม่ได้พรวน เดี๋ยวที่บ้านยายยายก็จะไป หว่านทิ้งไว้นะ บรรยากาศใช่ไหมเนี่ยวันนี้เดินมาอีกทางหนึ่ง ทางที่ กังหันลมนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาเกี่ยวแล้วคาโลนาตรงนู้นเป็นข้าวโพดนะคะนะ เนี่ยด้านนี้ก็เป็นข้าวโพดนี่ นี่ ไอ้นนกังหันลม ก็ดูมันสูงว่าจะกลับกล้องให้ดู ดูมันสูงขนาดไหนข้าวโพดเนาะ สูงมากๆ บ้านยายอยู่ข้างหลังนะคะ กุหลาบป่าผลกุหลาบป่าโอ้จะสุกแล้วนะเนี่ย จะได้ไปทำ เซรั่มแล้วจะสุกแล้ว อันนี้คือผลกุหลาบป่านะคะ Und hier, was ist das hier, Ingrid? อันนี้อันตรายเฮีย
Ja, keine Ahnung.
อะไรก็ไม่รู้นี่ กินได้ไหมเนี่ย ผลไม้ป่า
Oh oh.
อันนี้ก็ผลไม้ป่า
Wir haben noch keine halbe Stunde. Da laufen noch ein Stück.
ผลไม้ป่า ยังไม่เห็นไอ้นั่นเลยผลพรุนป่าแถวนี้ ไม่เห็นมีพรุนป่าเลย โอ้น่ากลัวตอนนี้ แต่ก่อน <laughs> มันมันมันเป็นป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพด ซ้ายขวา
Das eine Schwein ändert so erwischt, das
อันนี้ยังไม่สุกกุหลาบป่า เยอะมากเลย โอ้อันนี้ต้นไอ้นั่นอะอะไรนะเพื่อนๆที่เขาไปใส่ต้มซุปน่ะนี่ โกจิโกจิอะไรนี่ โอ้เพียบเลยนี่ ออกดอก นี่บลูเบอร์รี่ นี่ นี่นะคะบลูเบอร์รี่ป่า เห็นไหม บลูเบอร์รี่ป่าบลูเบอร์รี่ป่า อืม หนึ่งทุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม นู่นตะวัน พรุนป่าเริ่มสุกแล้วนะคะเพื่อนๆมาดูกันนี่ <laughs> แต่มันสูง ยายมาเดินเล่นกับเพื่อนๆยายนะคะนี่ ดูเอาข้างทางนู่นสูง เก็บไม่ถึงโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้ยแข็งอยู่ มันยังแข็งอยู่ อู้นู่นต้นเล็กๆเดี๋ยววิ่งตามเขา นะคะ มาเก็บพรุนป่านู่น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 เฮ้ยดูดูดู ทำยังไงเนาะจะเก็บได้นี่อิงเกรด Vorsichtig <laughs> กลิ้งไปลงถนนแน่เลย Schmeckt okay. Doch, ich habe gekostet.
Oh, dort hängen noch viele da. Schmeckt?
<laughs> Viele schwierig zum Glück.
Ja, weil du wegrutscht, ne?
อืม อืม นี่เนี่ยนะ มาเด้ออย่าร่วงลงถนนนะ อืม แวะเก็บ เก็บแค่พอกินพอ แวะไปเอาถุงเมื่อกี้ นี่มาเด้อมาเด้อ อันนี้ไม่ใช่เชอรี่นะคะ พรุนป่าพรุนข้างทาง อันนี้เก็บฟรีนะคะ เก็บฟรีนะคะใครอยากกิน โอ้ข้างทางมีเยอะแยะ ข้างทางมีเยอะแยะที่เขาเก็บไปดองเก็บไป เชื่อมไปทำอะไรนะแต่อันนี้มันสุกแล้ว ยายเคยเก็บไปทำน้ำผลไม้ สุรึกว่าอัมอัมสตราเซอวติริตุงนะ เอ่อวัดนามอีกแค่นิกนามว่าแห่งฟอลอัมสตราเซอ aber dit ist ja nicht mehr weil äh,
Ach so.
hat weggesägt.
Ach so, ja, hier.
Ja.
Windschöffen und
Ja,
oh ja,
ich aber letztes Jahr war, nee, zwei Jahre zurück, mit meinem Mann war vier Eimer voll, ich dann immer kein Sap.
Saft.
Oh, war häng voll, oh, schade, ne? Dann machst kein Sap. Hm. Ja, <laughs> aber rut nicht zu mir, na, andere Weg, na. <laughs> Nimm, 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 nimm ich mit, na, runter. <laughs> Kannst du all, <laughs> kannst du alleine. <laughs> Wenn du runter, wenn du runter mit mir kannst, kannst du abbiegen. <laughs> Kannst du abbiegen. <laughs> โอ้ยนี่ ของฟรีนะคะ นี่ มาเก็บแล้วนะคะ เอฟ ซี ถามว่าไม่เห็นยายเก็บพรุนข้างทาง มาแล้วมาแล้ว โอเคพอกิน เต็มถุง เพื่อนๆ อุ้ยมันเยอะมากเลยเนี่ย นี่ ต้นเล็กนิดเดียวเองนะ นี่ นี่ต้นเขาเล็กนิดเดียวเอง นี่ นี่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  ดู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  นู่นนู่นนู่น นู่น เอา นี่นะคะเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ ตอนยายออกไปจากบ้านเอ่อหกโมงครึ่งนี่นะคะยายเก็บมา หักออกมาทั้งกิ่ง อันนี้หักออกมาทั้งกิ่ง ส่วนอันนี้เก็บมาแค่นี้นี่ลูกมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ โอ้ยเปิดไฟมันสลุไอ้นั่นหน่อยยายเปิดไฟเพราะว่ามันสองทุ่มแล้วมันแสงมันไม่ค่อยให้ เนาะเดี๋ยวจะพาชิม นี่นะคะเพื่อนๆ แสงมันไม่ค่อยให้เนาะมันสองทุ่มแล้วเนาะโอ้ยหนักร่วงลงตุ๊บๆนี่นะคะ <laughs> โอ้สีไปเปลี่ยนเสื้อใหม่ก่อนได้ไหม ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเดี๋ยวยายจะพาชิมเดี๋ยวยายจะพาชิมนะคะ จะพาชิมรสชาติ เก็บมา ถุงเล็กๆเก็บมาแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันกินไม่ทันมันก็เน่ามันเน่าเร็วแต่สีมันสวยมากเลยนะข้างในมัน อืม มันนิ่มแล้ว มันก็ มันเป็นบางต้น เนาะ บางต้นก็อร่อยบางคนก็จืด แต่มันไม่ถึงกับว่าเข้มข้นเท่าผลไม้ในสวนเนาะมันเป็นพรุนป่าเมียราเบล น่าจะเป็นเมียราเบลแล้วชื่อของเขา ถามว่าฝรั่งไม่เก็บเหรอ ต้นมากเขาไม่เก็บ ถ้าเก็บเขาก็เก็บ ไปทำ แยม ไม่ค่อยมีคนเก็บหรอกเพื่อน ทำว่าอร่อยไหม ต้นนี้อร่อยอยู่นะ เปรี้ยวๆหวานๆแต่มันจะออกจืดนิดนึง จืดอะไรอ่ะบอกไม่ถูก จืดหวาน ความเปรี้ยวความเคี่ยวโอเคอยู่นะ แต่ยายว่า แต่ยายมันว่ามันก็อร่อยกว่าพุทราอยู่นะ อร่อยกว่าพุทราอร่อยกว่าฝรั่งอยู่นะ <laughs> ฝรั่งไม่มีรสชาติเลยเนาะ อืมมันอร่อยดีอยู่นะ อืม อืม เมื่อสองปีที่แล้วสองปีหรือสามปีที่แล้วยายไปเก็บมาทำน้ำผลไม้ ข้างทางเยอะมากเห็นมันเยอะนะเสียดายปีนี้ไม่ได้ไปเก็บหรอก คือมันอยู่ข้างทางตามถนนนะนะแบบ อุ้ยมันมันมันอุ้ยอันนี้ชิดซ้ายมันไม่ดกเออดกเหมือนต้นแรกที่ยายถ่ายให้ดูน่ะดกแบบนั้นน่ะเห็นแล้วก็เสียดายก็เลยพาแฟนยายไปเก็บมาทำน้ำผลไม้น่ะอืม แต่ปีนี้สองปีปีที่แล้วปีที่แล้วไม่มีพรุนตัวเนี้ย ตอนมันออกดอกอ่ามันหนาว มันช้ำหมดดอกช้ำหมดปีที่แล้วไม่ติด ปีนี้ติดแต่ว่า ถนนที่ยายไปเก็บเขาตัดออกคือมันมันยื่นมาตามถนนน่ะเขาก็เลยตัดกิ่งกิ่งมันออกเนาะอืมนั่นแหละก็ถ้ามันมีมันอยู่แต่สูงมันก็เก็บไม่ได้เนาะ อ๋อ ไปเพื่อนแค่นี้ละ อืม อร่อยเดี๋ยวเอาไปให้แฟนยายกิน บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ พาเก็บแล้วนะคะพรุนป่าข้างทางของกินเยอะแยะแถวบ้านยายน่ะชนบทก็อย่างนี้แหละ เดินไปทางไหนตามถนนมีของกินหมด